You scared?
โนอา
You go?
ลึกไหมเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวจมลงไปทั้งตัวแล้วเนี่ย อุ้ยคนนั้นเขานั่ง เขานั่ง อ่า ตก ตกปลา
It's breaking.
<laughs> Careful.
Out there is safer.
อันนี้ยืนบนน้ำแข็งกันเลยนะคะ
Near the edge is melting,
อือฮะ
so out there is safer.
โอเค
But it's tricky to get out there. <laughs>
Dexter โอ้ย
Guys, come here.
เดี๋ยวค่อยอุ้มลูก <laughs> Dexter ขึ้นมาแล้วหนาว สงสัยจะหนาว
I might be able to go.
No, they have a small boat right there.
Yeah.
Be careful. Greg. Oh, ouch, ouch. Greg. Greg, watch out, Dexter. <laughs> น้ำแข็งแตก
You got that on video?
Yeah.
Oh no.
โอ้ยเกือบไม่รอดแล้วไหมล่ะ โอเค เราไปเดินกันในป่ากันดีกว่านะคะ
We have to find another way to get out. You wanna go that way?
อันนี้อันนี้จะไม่รอดนะคะ อันนี้ท่าทางจะตกลงไปในน้ำ
Okay.
ก็ทางเดินจะเป็นน้ำแข็งนะคะ นิดนึง <sighs> คลิปก่อนหน้านี้ที่เกดเคยถ่ายในป่านะคะ เป็นเป็นที่เดียวกันนะคะ แต่ว่าอ่าลงคนละทางนะคะ อันนั้นจะแบบว่าขึ้นเขานิดนึง แล้วก็ไม่ได้เห็นทะเลสาบนะคะ วันนี้เกดมาอีกที่หนึ่งนะคะ ที่เขามีที่ให้จอดรถนะคะ แล้วก็อ่าให้เดินนะคะ รอบๆทะเลสาบเนอะโนอาสวัสดีครับยังลูก สวัสดีครับ โอ้ เก่งมาก ระวังลื่นนะ
โอ้ลื่น
ลื่น <laughs> มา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 จับมือมาม่าเลย
Yeah.
โอ้ vegetable vegetable.
Oh, he's riding a bicycle out there. Wow.
ตรงนั้นนะคะ คนขี่จักรยานนะคะ แล้วก็ลากอะไรก็ไม่รู้นะเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าไกลๆตรงนู้น
Oh, they're sailing. That looks so cool.
Look at the sailing there.
I want to try that.
That is awesome.
ทางนี้ลงไปได้ด้วยนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าห้ามอะไรอ่ะ ห้ามก่อไฟ ห้ามว่ายน้ำ
It says no wading, swimming, or fires. So, um, people drink this water, so they don't want you to swim in it, uh, because your body would make it dirty.
Hey!
Yeah.
ห้ามว่ายน้ำ
Barefoot.
Beautiful.
อันนี้ก็ไม่ค่อย safe เท่าไหร่นะ It's melting.
Dexter, let's swim. Go.
เด็กสเตอร์ไปแล้ว
Dexter's not scared. Dexter, you having fun?
มาเร็วมาเร็วโอเค ตรงนั้นแหละลูก ไม่ลื่น ตรงกลางลื่น มาแล้วน้องไอเร็ว Be careful. ตรงกลางมันเป็นน้ำแข็งนะคะ เดินไม่ได้นะ หัวทิ่ม ต้องเดินบนใบไม้ อู้ ตรงนู้นก็เป็นน้ำแข็ง <laughs> จะเอารองเท้าสเก็ตมาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> แบบนี้ โอ้ย เดินดีๆลูกเดี๋ยวลื่น มานี่มา มามาจับ มาเดินทางนี้ ไปเฮียหน้า summer นี่ถ้ามีเรือนะเอาเรือมาลงนะคะ เพราะคนจะตกปลากัน มาเร็ว โอ้ย ตรงนี้ลื่น ลื่น ลื่น
Hand.
แฮน
Hand.
<laughs> โอเคปะ
Super.
อือหือ Be careful.
โอ้ย ลื่นนะคะเนี่ย <laughs> เป็นน้ำแข็งใสๆเลย มาทางนี้ลูก
Oh.
โอ้ยลื่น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 มาทางนี้มาโอ้ it's okay it's okay
Ah, yeah. Yeah.
it's okay
Yeah.
ทางนี้นะคะไม่ลื่น น้ำแข็งไม่เอา นู่นดาด้าอยู่นู่นต้องข้ามทางนี้ลูกปะข้าม ข้ามก่อนเร็ว โอเค ไป โอ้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 ล้มล้มล้ม go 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 to ดาด้าแล้วเร็วอ๋อ
Oh. Oh.
<laughs> ไหนดูหน้าหน่อยดิโนอา say hi
Hi.
<laughs> Bye
Good.
<laughs>
Wanna come out here?
Okay.
Okay.
Hmm.
Are you sure? ฮะ ไปไหมอ้าว Dexter
Dexter, come here. Dexter, hey. Dexter. Dexter, come on.
Super.
That's awesome.
What you got?
Oh.
Ooh. ไปมาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว
Oh, is that your hiking stick?
Oh.
Oh.
Hockey.
Hiking.
Hockey.
ป่าแถวนี้เก๋ไม่เคยเห็นเห็ดนะคะ <laughs> เอ่อ ไม่ค่อยเห็นนะเห็ดแถวนี้ หรือว่าเขาเก็บกันไปหมดแล้วไม่รู้ <laughs> อืม อากาศดีมากเลยนะคะ คือหนาวนะ แต่ว่าหมายถึงว่าเวลาสูดแบบอากาศเข้าไปมันจะแบบว่า โปร่งอ่ะ มันแบบสะอาด ลบสี่องศานะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนเที่ยง อุ๊ปส์ บาย โนอาทำไมไม่อยากกินพิซซ่าเหรอลูก พิซซ่าไม่กินเหรอ
No, you want some pizza?
No.
ทำไมวันนี้ไม่อยากกินพิซซ่า จริงเหรอ
Oh no!
โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินกลับกันนะคะ ก็ มาเดินสูดอากาศแป๊บนึงเนาะถึงตอนเที่ยงๆนะคะ
Try what?
วันนี้คนเยอะเลยนะคะ มีเป็ดด้วยเหรอ เขาบอกว่าห้ามให้อาหารเป็ดนะคะ สงสัยตอน summer น่าจะมีเป็ด
That is cool. They must just collapse and you put them in the back of your truck or something and you're done.
อ๋อ
That looks fun.
Yeah.